คุณหมอครับคุณหมอ ถ้าไม่อยากให้วีเนียร์พังก่อนอายุการใช้งาน จะต้องทำยังไงบ้าง แล้วเราควรหลีกเลี่ยงอะไรบ้างครับ
ก็สาเหตุที่จะทำให้งานวีเนียร์เรามันมีปัญหาก็หลักๆก็มีเรื่องสองอย่างก็คือแตกหักกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเหงือกร่นแล้วขอบมันโผล่ใช่ไหมคะง่ายๆคือเหงือกร่นน่ะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่เราแปรงฟันแรงอาจจะใช้แปรงสีฟันที่มันแข็งเกินไปแล้วเหงือกมันร่นทำให้มันเห็นขอบของวีเนียร์ขึ้นมาเพราะงั้นเราก็แค่แปรงฟันให้เบามือลงแล้วก็ใช้แปรงขนนิ่มอย่าไปขยี้มันแรง ส่วนสำหรับเรื่องของการแตกหักอาการแตกหักมันก็เกิดจาก แรงบดเคี้ยวอาหารที่เรากินเนาะถ้าเรานอนกัดฟันเราก็ควรจะเหมือนทำตัว night guard เพื่อกันไม่ให้ตอนกลางคืนเรากัดฟันหนักแล้วมันบดจนมันแตก แต่ถ้าเกิดเกิดจากการเหมือนกับเคี้ยวอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงของเหนียวของแข็งไม่ควรใช้ฟันหน้าในการกัดแทะอะไรแข็งๆกัดได้แค่นิ่มๆเท่านั้นเองค่ะ